เอาละสวัสดีครับแป๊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 บหนึ่ง แป๊บแป๊บเอาล่ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ ไม่เอา iPad ละ เสียบหูฟังไม่ได้ เพราะว่า เกมอะไรพวกนี้มัน มันไม่ค่อยได้ยิน iPad เสียบไม่ได้ก็เลยต้องใช้โทรศัพท์นะครับ ลืมไปเราจะมาเล่น เราจะมาเล่น แมป อยู่ไหนวะ แมป คน ไอแมปนั่นเนาะ ขอเล่นเก้าอี้ดนตรีนะครับ เก้าอี้ดนตรีพอนะครับทุกคน จะปรับเสียงนิดนึงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยว หูหนวก พูดไม่ได้ก็คือทำคอนเทนต์ไม่ได้เลยนะครับ ชนะ เลดี้เหรอ ไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเลย สุ่มหมุน4 ครั้ง ไม่เอา ผมจะเป็นตัวละครเดิม ตัวละครนี้แหละ ดีแหละ มี ตัวละครนี้ ผมจองตรงนี้ โทษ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  ฮิตนั่งก่อน ยี่ นั่งได้ มีใครไม่ได้นั่ง อ๋อไอ้สองคนนั้น ถูกกำจัดไปสองคน โอ้คนเหลือโคตรน้อยเลย โอ้ ฝั่งนู้นเลยเปรียบแต่เรา วิ่งเร็ว ดีดี คือ คราวนี้ก็คือเท่ากัน ยกเว้นไอ้สอง น้องคนนั้น เฮ้ย โอ้แพ้เลย ไม่มี Robux ด้วยสิ จะมีพวก ลูกบอลนะครับ ลูกบอล อันนี้ แล้วก็ มีให้แค่นี้ มีผู้ชายด้วยเหรอ โอ้ ทุกคนขึ้นหัวได้ด้วย นี่นะครับ ได้ด้วยนะครับ โอ้โคตรแจ๋ว เจ๋ง ขึ้นไปดิ ขึ้นไปไม่ได้ทางนั้นขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นแขนดิ ขึ้นแขน โอ้ย นี่ผมคือหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ที่เอามาตั้งโชว์ มีท่าเต้น ท่าเต้นที่แปลกโอ้โห นี่เป็นไงอ่ะ ทุกคนเห็นตัวผมไหม เดี๋ยวที่ผมได้เลย เสียง ตกไป นั่งได้ นี่ หวังว่าผมจะ ดี โอเค จัดไปได้สวยเลยนะครับทุกคน
เทกินปลาหมึกแม่ไม่เก็บแล้วนะ
ไม่กินแล้วครับ ไม่กินแล้วไม่กินแล้วไม่ ไปไปไป เร็วเร็วเร็ว
เสียงดังหูแตก
กดแป๊บ ไม่ใส่ ไป เจ๋ง เฮ้ยชนะ นี่ผมต้องได้ที่สอง ไวขึ้น
เดี๋ยวเพิ่งออกมา
ใครพูดใครคัด ตายเฉย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ไม่หมุนรอบตลอดเลยทุกคน อยู่แบบนี้ละ เชิญไปได้50จัดไป เชิญปุ๊บได้50เหรียญ เชิญปุ๊บได้50แล้วก็จัดไป หมุน เฮ้ย เฮ้ยเก้าอี้ อ่ะ ขี้โกง นี่ ขี้โกง ตัดให้ไม่ได้อีก อยากได้ก็อีก แต่ผมก็ได้ก็อีกไปแล้วนี่ เงินเพิ่มทีละ100นี้25 บาทก็ดีเลยสิ ขอสัก10รอบพอ5รอบ
โอ๊ย
รอบที่หนึ่ง
ตากผ้าเห็นไหมล่ะ
ยอดค้างรวม
รอบที่หนึ่งนะครับ เอา5รอบพอแล้ว
1,800 บาท
เพื่อที่จะไม่เปลืองพื้นที่
วันที่ 9 57
เอา3รอบพอ
วันที่ 10 120 วันที่
รอบที่สอง
20 150
รอบที่สอง รอบที่สามปิดเลย
ที่ 150
เพื่อที่จะไม่เปลืองพื้นที่
วันที่ 22 150วันที่23 150
เกมที่ผมโปรดมากที่สุดนั่นก็คือ
วันที่ 24 150วันที่ 25 150
สร้างบ้านเพื่อเอาชีวิตรอด นะครับ
วันที่2 150วันที่3 150
ได้เก้าอี้มาแล้ว
วันที่ 4
เอาเก้าอี้ทำไม
150วันที่5 150
เก้าอี้ที่เราได้มาแล้ว เอาตรงไหน
พร้อมเพย์
เอาอีกสวมเรียบร้อย สัตว์เลี้ยงเหรอ
0844535259
เฮ้ยสัตว์เลี้ยงซื้อได้ด้วยเหรอ ไหนลองร้านค้าที่มีสัตว์เลี้ยงไหม ที่มีสัตว์เลี้ยงให้ขายด้วย สัตว์เลี้ยง เอาสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยง มันจะกดได้ สัตว์ เฮ้ยบ้านอะไร พระราชา นั่งได้ไหมเนี่ย นี่ เฮ้ย หัวเก้าอี้ เปลี่ยนเพลงได้ไหม ถ้าเปลี่ยนเพลงได้เอาซิกมาโบยพอ เอาซิกมากินซิกมา อันนี้ยังไม่จบเลยนะอีกรอบเดียว เพราะว่าครบ3 รอบแล้ว
วันที่6
เฮ้ยขึ้น ลูกบอลโอ๊ย ทำไมถึงลูกบอลมัน อันนั้นจังเลย รีบขึ้นไปขึ้น
50บวก20
เอาลูกบอลนี่ล่ะเฮ้ยจะตก ไม่ เดินเดินเดินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลูกบอลนั้นไม่สวยเลยแต่ก็เป็นสีดำเฮ้ยแต่ชอบอะ เก้าอี้ล่องหนค่อย นั่ง นั่ง เฮ้ยเก้าอี้เปลี่ยนอ่ะ
3,020
เฮ้ยเจ๋ง แจ๋ว โอเค ขนาดนี้ ก็ จบไปกัน เท่านี้นะครับ บอกแค่3 รอบ แค่นี้ก็จบไปแล้วนะครับบาย เดี๋ยวค่อยมาลง พรุ่งนี้พอ ลงวันอะไรนะ
จ่าย500
ก็บอกไป ทำวันที่
วันที่6
6วันจันทร์ที่6วันนี้จันทร์ที่6มกราคม จันทร์ที่6นะทุกคน บาย เดี๋ยวค่อยมาลงพรุ่งนี้ วันที่7พอ วันที่ 7เลยวันที่7จะลงเลย
1,330
ไปแล้ว